สวัสดีครับ FC ที่ติดตามรับชม เป็นกำลังใจให้กับทางช่องสมาคมชาแนลมาโดยตลอด พบกันเช่นเคยกับช่องสมาคมชาแนลคลิปนี้ ช่องสมาคมชาแนลก็มีเหรียญแปลก มาให้ FC ได้ติดตามรับชมเช่นเคยนะครับ ก่อนที่จะไปติดตามรับชมนะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับทางช่องของเราเหมือนเดิมนะครับ ก็มาพบกับเหรียญแปลก เป็นแบบไหนอย่างไรไปติดตามรับชมพร้อมกัน ก็มาชมข้อมูลเหรียญปกติก่อนนะครับ เหรียญปกติก็จะเป็นในลักษณะพระเศียรใหญ่นะครับ นี่คือด้านหน้านะครับ จะไม่พูดยาวนะครับ เกี่ยวกับการบรรยายนะครับ นี่คือด้านหลัง เหมือนกันนะครับ แต่ที่ไม่เหมือนกันเหรียญนี่ก็คือเหรียญแปลกนะครับ ด้านหน้าก็คือพระเศียรใหญ่ ด้านหลังก็คือรูปวัดเหมือนกัน แปลกแบบไหนอย่างไรนะครับ เหรียญนี้ไม่มีขอบตั้งนะครับ ขอบตั้งก็คือขอบรอบข้าง ติดกับคำว่ารัชกาลที่ 9 ติดกับคำว่าภูมิพลอดุลยเดชนะครับ ก็คือเหรียญนี้มีขอบตั้งนะครับ ขอบตั้งก็จะเป็นลักษณะเห็นเด่นชัดนะครับ แล้วก็นูนขึ้นตั้งขึ้นนะครับ ส่วนเหรียญนี้ไม่มีขอบตั้ง ก็จะมองในลักษณะเป็นวงกลมนะครับ เหรียญมีขอบตั้งก็จะมีฟันเฟือง เหรียญไม่มีขอบตั้งจะไม่มีฟันเฟือง จะเป็นขอบโล้น ขอบไม่มีฟันเฟืองนะครับในส่วนของความผิดปกติที่แปลกก็คือจะเล็กกว่ากัน ขนาดเล็กกว่าก็เท่าที่เห็นนะครับ เท่าที่เห็นนี่คือเล็กกว่า ก็หายไปในส่วนของขอบเลยนะครับ ขอบตั้งรอบรอบหายไปทั้งหมดเลยนะครับ ชัดเจนนะครับ ไม่ว่าจะเป็นด้าน หน้าด้านหลังด้านล่างด้านบน นะครับ เล็กกว่ากัน นะครับ ในส่วนของด้าน ทั้งสองด้านก็เช่นกัน ในส่วนของน้ำหนัก เหรียญไม่เท่ากันแล้วจะเป็นน้ำหนักแบบไหนอย่างไร นะครับ จะชั่งเหรียญ ปกติก่อนนะครับ เหรียญปกติ จะมีน้ำหนักอยู่ที่ 3.05 กรัม นะครับ ก็ มาชั่งดูเหรียญผิดปกติ นะครับ เหรียญไม่มีขอบตั้ง น้ำหนักก็จะอยู่ที่ 2.64 กรัม นะครับ จุด64 จุด63 ประมาณนี้ นะครับ ก็จะ ผิดมากนะครับ ในส่วนของน้ำหนัก นี่ก็คือ เหรียญ แปลก ที่ทางช่อง สมาคมชาแนลนำมาให้ FC ได้ รับรู้ข้อมูล นะครับ ไม่ได้มาประกาศรับซื้อ ไม่ได้มาประกาศขาย นะครับ ช่องสมาคมชาแนลนะครับ มีทั้งซื้อและขาย ไม่ว่าจะเป็นเหรียญแปลก เหรียญพศหายาก นะครับ ก็มีทั้งซื้อและขาย แต่ไม่ได้ทำในเชิงของการพาณิชย์ นะครับ ก็ทำแบบ ในส่วนของการแบ่งปัน นะครับ ครับก็สำหรับคลิปนี้ก็ใช้เวลามานานพอสมควร นะครับ ท้ายคลิปก็ฝาก หากว่า FC สนใจเกี่ยวกับเหรียญแปลก ก็เข้าไปติดตามนะครับ ช่องสมาคมชาแนลจะไม่สร้างความผิดหวังอย่างแน่นอนสำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปเพียงเท่านี้ สวัสดีครับ